สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผม อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วัดพระมหาธาตุวรวิหาร ซึ่งเป็นพระอารามหลวงนะครับ เดินทางมากับคณะของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศิวาวิทย์สำเร็จผล มาปลุกเสก ไอ้ไข่ วัดเจดีย์ครับ เพื่อร่วม สมทบทุน ระดมทุน ขึ้นถวาย พระกฐินพระราชทาน ที่ตำบลนครชุม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ วันนี้เป็นวันที่ 10 ถ้านับเป็นเดือนไทยก็วันที่ 10 เดือน 10 นะครับ ปีพุทธศักราช 2563 ครับ ผมเจ้าชายตำบักหุ่งเอกชนะชุติยานนท์ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ กับพิธีปลุกเสก และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ 16 ชั้นฟ้า 16 ชั้นดิน และก็ ทุกๆท่าน ขอให้มีความสุขอายุยั่งยืนชุ่มชื่นจิตวรรณะผ่องโสภิตสำฤทธิ์ผล สุขล้ำสำราญบันดาลดลภาละล้นก้าวหน้า สุขภาพพลานามัยแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ สาธุ ผมเจ้าชายตำบักหุ่งครับ